สวัสดีครับ
หวัดดีจ้าหวัดดีเป็นยังไงอากาศทางผุ่นเย็นคือทางพี่บ่
โอ้เย็นจ้อยๆบ่อยากออกไปไสเลย
อันเขาว่าอากาศสิหนาวคักเด้ช่วงนี้ ได้ยินข่าว
บ่หนาว
เอาดูแลสุขภาพเด้อเซียน เป็นจังไดเฮางวดนี้เลขล่างเฮาคืองามแท้ละหึ
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืมแสดงว่างวดนี้นี่จับใส่ไหมัดไว้แล้ว
เป็นน้ำห้อยมึงมันผิดพลาดมันเลือกผิดเลือกถูก
อืมจ้า
คิดว่าคิดว่า
เนาะเอาบ่เป็นหยังดอกตั้งต้นใหม่ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่เพิ่นอยากไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้
อย่าเผลอเด้อพี่น้องอย่าเผลองวดเนี่ย
เฮา อืม เห็นมันหลุดงวดว่างหันอย่าเผลอเด้อเนาะจังไดให้จับตาเบิ่งเพราะว่าก็คือว่านั่นล่ะสูตรหวยคำนวณเนาะเซียนเนาะ
แม่น
มัน
ครับครับ
มันออกผิดมือนำว่างหันงวดนี้ก็ออกผิดมือแต่ว่าก็อย่าเผลอเพราะว่าเลขงามงามงามอีหลีงวดนี้เนาะ
เลือกเลือกบ่ถือซื่อๆดอกสามมันหน้าบางอย่างนี่ครับมันให้ มันมันได้สามตัวได้ตัวเด่นมันมีสามสี่ห้าเนี่ย
จ้า
มันเลือกจะเอาสามบัดนี้
อืม
วันนี้ก็ได้ เจ็ดแปดเก้าก็เลยเลือกเก้า
อืมเพราะว่าอยากให้วิ่งตัวเดียวเนาะ
ขั้นขั้นใหญ่หลายบัดนี้มันก็ตัวจะไปจับตัวประกบอีกแต่หลายมันบอก
แม่นจ้ะก็เลยเลือกแบบตัวใดที่มันเด่น
มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำเสี้ยนน้ำเสี้ยนเลือกผิดซื่อๆดอกมันเข่าอยู่
อืมจ้ะจ้ะ เฮาไปตามต่อกันสันว่าเซียนเนาะงวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดเด้อค่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็เอา อันนั้นก็บอกสู่ฟังซื่อๆแต่ว่าเรื่องมากเนี่ยก็คือวิ่งเก้าตัวเดียวเนาะ
อืมค่ะงวดนี้แล่นเก้าแม่นบ่จ้ะตัวเดียวโคโลล่างนี่
ครับครับครับ
โอ้ยเลขงามแต่เนาะเก้านี่เนาะมักคือหยังนี่เด้เดี๋ยวนี้
มักอยู่บ่คิดว่ามันสิมันมันออกเทิงๆมันสิบ่ตูดลงล่างอยู่บ่ฮะ
ย่านอยู่เก้านี่สิแล่นดีคิดว่าน่ะจ้ะ
มาน่ะ
อืมค่ะ แล่นเก้าเด้อสายวิ่งสายรูด
ตัวประกบตัวประกบ
จ้า
กันกันรุดกัน ที่ส่งไปสามัญนามันมันมีสามหางอันนี้มันมีสี่หางกันพร้อมเลยกันบางอย่างนี่นํ
จ้า ค่ะ
เอาตัวประกบศูนย์
ศูนย์
แปด
แปด
สามสอง
สามสองจ้า
นั่นแหละประกบตามนั่นแหละสามัญนาหลักสิบ
ค่ะ
เอาเป็นหลักสิบเด้อ
จ้า
เราก็จับให้เราบ่แน่มานอนเนี่ยก็กลับไปนำก็ได้
จ้าเนาะ
เก้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสอง
เก้าสองนี่มีแต่ตัวงามๆแต่ละเซียนที่ตัดตัวใดทิ้งได้ละเนี่ยจัดมันทุกตัวโลดเด้อนี่
บ่กล้าบ่บ่กล้าเลยบัดนี้บ่กล้า ขั้นขั้นนั้นกูอยากฟังคือวันนี้มันได้อีหยังก็คือเจ็ดแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืมจ้ะที่มันเด่นวิ่งเนาะมีเจ็ดมีแปดมีเก้า
ครับบางอย่างนี่มันสามสี่ห้า
จ้า แต่ว่า
ถ้าเพิ่นอยากเอาไปประกอบใหม่เนาะ
จ้าอันนี้ให้ฟังเบิ่งเพราะว่าเฮาก็สิเลือกให้วิ่งตัวเดียวเพราะว่าก็บ่อยากให้เบิดทุนหลายเนาะค่ะเซียน
แม่นแม่นก็บอกในคลิปให้เพิ่นฟังนำหาเพิ่นอยากได้
แม่นจ้ะ ก็ฟังเอา ถ้าว่าหลายตัวก็ว่าหลายตัว
แม่น
อืมจ้ะ
คนบางคนก็โอ้ยคอมเมนต์ก็คือจังคือจังเพิ่นเก่งกว่าเฮานี่นะเนาะ
นี่ เข้าใจอยู่ค่ะก็คอมเมนต์ก็ให้เกียรติทางเซียนเพิ่นนำแหน่เด้อเพิ่นก็เฮ็ดสูตรเพิ่นก็ตั้งใจอย่างคักพุ่นล่ะเนาะ
ถ้ามันบ่เข้าก็จะว่าให้กันมัน บ่มีไผรู้เนาะ
จ้าแม่นอยู่ยามเข้าก็โอ้เนาะเซียนเนาะสูตรนี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะ ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นได้เด้สามงวดติดน่ะเต็มๆตรงๆก็มีเด้ เนาะค่ะ
ครับ
จ้าอันสามคู่สี่คู่นี่เอาทั้งทั้งเทียนนี่เอ็นใจห้องเก่านี่มันมักตัวใดที่สุดในจิตในใจนี่
ห้องเก่านี่มัก มักเก้าสามกับเก้าศูนย์เด้อ
อืม โอ้เก้าศูนย์ศูนย์เก้ามันอยู่ทางเทิงแล้วมันสิแล่นเทแลลงมาทางล่างอีกตัวนี่เนาะ
แม่นอยู่ก็คิดว่าจังซั่นล่ะครับน่าคิดว่า
มันสิไปของนั่นอืม เอาจับตาเบิ่งแต่ว่าก็อยากให้จับไว้คู่ตัวนั่นน่ะเด้อค่ะอย่าสะว่า เรียกตัวนั้นตัวนี้ถ้ามันออกตัวหนึ่งมาก็สิเสียใจเนาะเซียน
แม่นอยู่มันก็สี่หางหนึงดอก
แม่นจ้ะแต่ว่าก็ต่อยตัวกลับไว้นำแน่เด้อจักหน่อย
ครับไอ้ก็
อืม
บางเทื่อถ้าผู้ใดว่ามัน สิบ่มาล่างก็กันบนก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยังมันก็เคยคือกัน
แม่นเคยแล่นขึ้นเทิงคือกันเนาะ
ครับ
จ้า ก็พิจารณาเบิ่งอู้เลขงวดนี้งามอีหลีตัดบ่ขาดดอกนี่จั่งใดก็ได้ต่อยคู่ตัว
ครับ
เนาะ
แล้วก็จองไว้แล้วล่ะจองไว้แล้วล่ะบัด
อืม
เจ้ามีบ่มีเจ้าเบิดก็เบิด
อืม อืมแต่ว่าแบบเก้าสามนี่รู้สึกว่า ซนหลายอาเซียนหลายอาจารย์ด้วยเก้าสามสามเก้านี่ค่อนข้างมาแล้วเด้
แม่นบ่
เก้าสามนี่
โอ้ยผมก็บ่ได้ไปเบิ่งหยังมันบ่มีเวลา
จ้าเข้าใจอยู่ดอกแต่เฮ็ดสูตรก็เฮ็ดงานนี่ก็เมื่อยแล้วแม่นบ่
ครับ บ่มีเวลาไปเลาะเบิ่งดอก
จ้า อืมค่ะเอากะซั่นให้ เอฟ ซี ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อคิดว่าเขาเจ้าตามแผงก็สิมาแล้วล่ะเนาะ แต่ว่าสิยังบ่ยังหลักเก้านี่รู้สึกว่าเก้านี่สิเดินดีตลอดปีเด้ปีนี้ ปีงูเด้
ไปจอง ไปจองอันเจ้าที่ประจำมันว่าเบิดแล้วเสียนมาซั่นโอ้ยตาย
เอ้า เลขติดเก้านี่นะ
เบิดแล้วเด้
อืมมันสิมาเบิดไวแท้
เจ้าประจำซื่อๆดอกบ่ได้ออกไปไสื
อ มจ้าจ้าจ้าคันแม่นผู้ใดออกไปก็สิได้เห็นอยู่ดอกเนาะทางเซียนเพิ่นก็ยากหลายแนวเอาบ่เป็นหยังค่ะจังใดก็รอเด้อรอคือเก่ารอสูตรที่เฮาเอามาเปรียบเทียบกันกับชุดบุญคันจังใดก็ได้
ครับ เออตัวนั้นตัวนั้นเข้าอยู่สามัญนะโอ้ก็บ่อยากเว้าหลายเว้าคือจังสิเว้า
นั่นล่ะ
ขี้โม้
กันล่ะเฮาก็เบิ่งฮอยเก่าเบิ่งมันผ่านไปแล้วว่าเป็นหยังเฮาต่อต่องวดใหม่บ่เป็นหยังจ้ะก็รอเบิ่งรอฟังการวิเคราะห์คือเก่าเนาะ
ครับคนละหลายๆมื้อจักหน่อย
ค่ะ จ้าจ้าพุ่นละวิเคราะห์ดีๆก่อนพุ่นละพุ่นละมอๆมือสิเลขสิออกพุ่นเด้อเซียน
ครับครับ ครับครับ
ค่ะค่ะจังใดก็ให้รักษาสุขภาพคลิปนี้ก็ได้ให้ร่ำๆรวยๆคือเก่าล่ะให้ เอฟ ซีฝากไปหาจับไว้ค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าค่ะเดี๋ยวสาบนะจะทวนตัวเลขเนาะค่ะจำสำหรับตัวเลขล่างอย่างเดียวของเซียนหนองคายให้ฟังอีกรอบหนึ่งจ้ะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดล่างอย่างเดียววิ่งไปที่เก้าฟันเก้ามิดเดียวตัวเดียวโคโลจ้ะตัวประกบนะคะมีศูนย์มีแปดมีสามมีสองจ้ะสี่ตัวเพิ่นย่านหลุดเพิ่นก็เลยเอามาสี่ตัวเลยงวดนี้มีเก้าศูนย์เก้าแปดเก้าสามเก้าสองพี่น้องอุ้ยมักแฮงเด้อพี่น้องเลขงามค่ะกลับไปจักหน่อยนี่เด้อพี่น้องค่ะถ้ามักหลายก็ต่อยบุญไว้น้ำเลยจ้ะพิจารณาเบิ่งแต่ว่าถ้าน้ำห้องเก่าทางเซียนเพิ่นว่าสิมาเก้าศูนย์กับเก้าสามนี่ล่ะแต่ว่าสาบนาว่าให้ติดไว้คู่โตค่ะเก้าศูนย์
ครับครับครับ
เก้าแปด เก้าสาม เก้าสองเลขก็มีประมาณนี้มักจัดขัดผ่านงวดว่าหันหลุดพี่น้องจ้ะนี่สถิติงวดเก่าค่ะหลุดก็คือหลุดเด้อค่ะบ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะก็ให้ เอฟ ซี จอบเบิ่งกันมักก็ค่อยจัดขัดก็เลื่อนผ่านจ้ะเอาให้แคปหน้าจอค่ะงวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดขอให้เฮงปังๆรวยๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า